สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ศาสตร์แห่งการโปรดสัตว์101นะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องการ ช่วยเหลือวิญญาณที่ตาย ตามท้องถนน หรือฆ่าตัวตายนะครับนะ โอเค นะครับคือ ส่วนใหญ่ที่ตายตามท้องถนนก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับตายตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะครับ นะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับตัวเองเยอะ อยู่กับตัวเองเยอะปุ๊บมันก็พอตายลงเนี่ยคือกายหยาบมันไปก่อนนะครับ แต่กายทิพย์มันยังไม่ยอมรับตรงนั้นไงมันก็เลยวนเวียนอยู่ตรงนั้น กว่าจะรู้ตัวว่าตายก็อาจจะพักหนึ่งนะครับ นะนั่นคือเขาก็เลยใช้วิธีการนำพระไปสวดเชิญวิญญาณกลับบ้านแต่ก็ไปติดอยู่ที่บ้านนะไม่มีกำลังเหมือนกันนะครับ ส่วนพวกที่ฆ่าตัวตาย นะครับมันจมอยู่กับอารมณ์ โศกเศร้าตรงนั้นเยอะมากนะครับทุกข์เยอะมากแล้วก็ตอกย้ำมากนะครับ นั่นคือวิญญาณคนตายเนี่ยจะวนเวียนอยู่งั้น ทำซ้ำ นะเหตุการณ์เดิมๆอยู่ตลอดแบบที่เราเคย ฟังเรื่องผีทั้งหลายนะก็ประมาณนั้นแหละครับ ออกไม่ได้นะครับทั้งคู่ออกไม่ได้นะครับ ทีนี้คือจะทำยังไงดีนะถ้าจะช่วยนะครับนะ ก็ใช้ พระไตรหนึ่งชุดพระพุทธรูปนะแล้วก็ของสังฆทานแล้วก็แล้วแต่นะครับ ไปตรงที่เกิดเหตุนะครับนะสมมุติว่าใครเกิดอุบัติเหตุตายตรงไหนก็ตามไปตรงที่เกิดเหตุนะครับ เรียกวิญญาณมา เปิดขอขมากรรม แล้วก็ถวายมาสังฆทานให้นะครับ นะคือวิธีนี้ เขาจะคลายออกนะครับถ้า มีกำลังพอก็จะไปเกิดใหม่นะครับ นะส่วนถ้าไม่มีกำลังเนี่ยเขาตามกลับเองนะไม่ต้องไปเชิญวิญญาณไม่ต้องสะกดด้วยนะครับเพราะสะกดเนี่ย มันเหมือนกับเอาโซ่ไปล่ามเขานะเอาโซ่ไปล่ามเขานะครับ บทขอขมากรรมก็ใช้บทนั้นก็ได้นะบทขอขมากรรมโปรดทุกชั้นภูมิ 2025 พร้อมมหาสังฆทานนะไปเสิร์ชดูนะครับนะ เดี๋ยว ใส่ลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะข้างใต้ รายละเอียดของวิดีโอเนาะ นั่นแหละนะคนฆ่าตัวตายก็เหมือนกันก็ทำเหมือนกันฮะนะ พระไตรหนึ่งชุดนะพุทธรูปของสังฆทานแล้วก็แล้วแต่นะครับ เอาไปตรงที่เขาฆ่าตัวตายนั่นแหละนะ แล้วก็เปิดขอขมากรรมบทเดียวนั่นแหละนะบท ขอขมากรรมโปรดทุกชั้นภูมิ 2025 นะครับ นะพร้อมมหาสังฆทาน ก็คือถวายสังฆทานคือที่ต้องใช้ผ้าไตรเพราะอะไร คือผ้าไตรเนี่ยจะเป็น คือภาคภูมิชั้นทั้งหลายเนี่ย เขาเห็นผ้าไตรปุ๊บเขามีกำลังขึ้นมานะเขาจะเกาะผ้าไตรไว้ก่อนนะครับ นะแล้วก็พอเปิดไปเนี่ยในบทขอมากรรมคือจะพาบวชนะครับ คือออกเลยอะสละออกจากพื้นที่สละออกจากวังวนตรงนั้นเลยนะครับ นะแล้วเขาก็จะ เบาออกแต่ส่วนใหญ่ก็คือ พอถวายเสร็จก็ออกจากพื้นที่ไปเลยนะครับไปเกิดใหม่ก็ว่าไปนะหลุดพ้นจากวงจรนะครับ นะคือ ไม่ใช่ว่าแต่คือมันก็ขึ้นอยู่กับวิบากด้วยนะเพราะว่าอย่างบางคนถ้าตายแบบฆ่าตัวตายเงี้ย คนที่จะไปช่วยมันก็ไม่มีโอกาสมาได้มาฟังคลิปแบบนี้นะ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่ได้ไปทำให้เขากรรมมันบังนะครับนะกรรมมันบัง แต่ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ปุ๊บเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะตายไปนานแล้วก็ตามทำได้นะครับทำได้เสร็จแล้วก็ทำพอถวายเสร็จก็ เอาพระไตรพุทธรูปนี่แหละไปถวายวัดแถวบ้านนั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นไร นะครับไม่ต้องส่งมาทางนี้ก็ได้นะครับนะ ก็คือให้แค่เป็นกำลังให้เขาออกจากวังวนตรงนั้น ออกจากความยึดติดตรงนั้นอะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะครับ แค่นี้ก็ช่วยได้ละนะจะได้ไม่ต้องแบบเอาวิญญาณพาไปอยู่บ้านอีก ตาย นะ ตักบาตรให้กินไปวันๆมันไม่พอเปลี่ยนภูมิให้เขาต้องใช้อนุภาพใช้การโปรดแบบเนี้ยนะถวายมหาสังฆทานให้แล้วก็ขอขมากรรม นะเดี๋ยวพอกรรมก็เบาบางเขาไปเกิดเองนะครับ นะอย่างที่บอกว่าใช้ผ้าไตรคือให้ผ้าไตรในการช่วยออกมาจากเรียกว่าวิกฤตตรงนั้น นะที่มัน เรียกว่า ทำให้เขาติดอยู่ในวงลูปแบบนั้นนะ แล้วมันจะออกได้แล้วก็คืออานุภาพมันอยู่ในคลิป ขอขมากรรมทุกคลิปเลยฮะใช้เปิดมาปุ๊บเขาก็เห็นความสว่างทันที แล้วก็ตามทันทีแหละพวกนี้มองมันอยู่ในความมืดมาตั้งนานนะ พอเราไปเปิดไปทำให้เขาก็เดี๋ยวเขาสว่างออกเองเนี่ย ตามนั้นนะครับลองดูนะแล้วก็ มีอะไรตรงไหนก็เคลียร์ไปนะครับในบ้าน นะ นั่นแหละจะได้ไม่มีอะไรตกค้างหรือว่าคนเอาง่ายๆปู่ย่าตายายบางทีตายในบ้าน บางทีวิญญาณก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ <laughs> ก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับใช้วิธีได้เหมือนกันเนาะ โอเควันนี้ก็จบแล้วนะครับลองไปทำดูนะสาธุครับ